บางครั้งเรารับใช้พระเจ้าแล้วดูเหมือนไม่เกิดผลดีขึ้นในชีวิตของเราทำไมถึงเป็นเช่นนั้นหากเรารับใช้พระเจ้าแล้วไม่เกิดผลดีในชีวิตของเราจงดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าประทานโอกาสให้กับเราที่จะได้รับพระพรเป็นพิเศษ คือว่าถ้าเรารับใช้พระเจ้าแล้วมีคนชื่นชมเรานั่นก็ดีขอบคุณพระเจ้าแต่ถ้ารับใช้พระเจ้าแล้วมีคนมาด่าเรามานินทาเราโอ้มันทำดีอยากเอาหน้าใช่ไหมล่ะต่างๆเนี่ยโอ้โหสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเพราะอะไรรู้ไหมพระเจ้าเมตตาเรา คือว่าถ้าเรารับใช้แล้วก็มีคนชื่นชมอันนั้นก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าอวยพรแต่ถ้าเรารับใช้แล้วแล้วยังพบสิ่งที่ไม่ดีคนมาตำหนิคนมาใส่ร้ายเราเนี่ยเราได้รับพระพรสองเท่าก็คืออันแรกคือพระพรในการรับใช้พระเจ้าอันที่สองพระพรในการทนทุกข์ร่วมกันกับพระคริสต์เป็นเกียรติแล้วก็เป็นศักดิ์ศรียิ่งใหญ่มากอาจารย์เปาโลเคยบอกข้าพเจ้าภูมิใจในความยากลำบากในความทุกข์ยากลำบากของข้าพเจ้าแล้วก็พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเป็นเช่นนี้จงดีใจจนเนื้อเต้นโอ้โหขอบคุณพระเจ้าโดนด่าเพราะรับใช้พระเจ้านะได้บำเหน็จสองเท่ายิ่งอาจจะสามสี่เท่าด้วยซ้ำไปก็คือรับใช้แล้วได้รับพระพรอยู่แล้วแล้วก็นำซ้ำในสวรรค์เนี่ยโอ้เพราะว่าเจ้าทนทุกข์เพื่อพระคริสต์นะเพราะว่าเจ้าทำสิ่งที่ดีแต่ว่าเขากลับหาว่าเจ้าทำไม่ดีใส่ร้ายป้ายสีเจ้าเนี่ยดังนั้นผมมองว่าอันเนี้ยเป็นโอกาสทองนะครับเป็นพระคุณของพระเจ้าแต่ว่าก็ต้องทำใจนะครับพี่น้องไม่สามารถได้รับอย่างนี้เสมอไปหลายครั้งเรารับใช้พระเจ้าแล้วก็มีคนมาชื่นชมเราเนาะ โอ้อย่ามาชื่นชมเลยก็ไม่ได้เนาะไม่เป็นไรเขาชื่นชมก็ขอบคุณพระเจ้าแต่จำไว้ว่าเมื่อเรารับใช้แล้วไม่ได้รับสิ่งดีพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อจะเป็นผู้ประทานสิ่งที่ดีนั้นให้แก่เราเองในฮีบรูบทที่หกข้อที่สิบเพราะว่าพระเจ้าไม่ทรงอธรรมที่จะลืมการงานของพวกท่านและความรักที่ท่านสำแดงต่อพระนามของพระองค์คือการปฏิบัติธรรมิกชนดังที่ท่านยังปฏิบัติอยู่ คือพระคัมภีร์บอกนี้บอกว่าพระเจ้าไม่ขี้โกงไอ้สิ่งที่ท่านทำเนี่ยคนไม่เห็นคนจะด่าคนจะซ้ำเติมคนจะเข้าใจผิดก็ช่างคนอะไรแต่พระเจ้าไม่ขี้โกงพระเจ้าผู้ทรงยุติธรรมและสัตย์ซื่อไม่ลืมการงานของท่านและพระองค์จะประทานบำเหน็จให้แก่ท่านทั้งในโลกนี้และในโลกหน้าด้วยดังนั้นถ้ารับใช้แล้วไม่รับสิ่งที่ดีจงรีบดีใจเพราะว่าได้รับพระพรเป็นสองเท่า